โอเคไม่ใจ ถอยอีกครั้งได้ปาดมาคิวเป้มิราเคิลตายผม first blood ของคิวเป้ฮะ เอาละครับนำไปก่อนหนึ่งคิวครับเอโหมด ดึงคลิปเครื่องไว้แล้วเนเธอร์บลาย้ำต่อ ใส่หนักไปที่สปาร์ตันสปาร์ตันตายคุโรกี้ซ้อนได้สวยฮะ สกอร์เป็นหนึ่งต่อหนึ่งครับเอโหมดแล้วก็นิกมา อิลิมิเนตเวฟอัดอีกแล้วรอบครับมอฟฟิงนี่เจ็บหนักเลือดร้อยฮะมิราเคิลก็ตายเหมือนกันครับผมเจ็บหนักไม่แพ้มอฟฟิงครับ แต่หนักสุดคือตายผมมอฟฟิงก็ยังพออยู่ได้ครับนะฮะ ดาวเนลซันครับผม จับดึงขึงมาต่อยรอบครับชาโดว์พอยซันย้ำไปที่ไมค์คอนโทรลไมค์คอนโทรลพ่นไฟสองฮะ ดาวเทลยัดไว้แล้วก็ถอยนะบีบไซมาใส่ไมค์คอนโทรลไมค์คอนโทรลโยกหลบอีกหนึ่งที โดนพิษไปสี่ stack ครับผมไม่ตายฮะส่วนสปาร์ตันตายแทน ดีคลิปเคลือบไว้แต่เวฟฟอร์มถอยออกมาฮะทางด้านตัวของฝั่งมอฟฟิงมอฟฟิงโฟกัสรอดฮะ ชูกุชิก็มาครับ แล้วก็ดูดสูบเลือดไปจากด้านข้างเบลเฟล็กซ์ตัน ทางด้านสกายลาร์กตายหรือเปล่าชูกุชิเอาหัวไปบง เรียบร้อยผมสกายลาร์กตายผมสกอร์เป็นสามต่อสามมาเก้านาทีผ่านไปตี tower top lane กันต่อฮะ ชูกุชิไว้ก่อนฮะมีลเคิลอัดเรดแบนมาสอง เงินของวีเวอร์ขึ้นไปสี่พันสี่ครับเงินมอฟฟิงสี่พัน tower top lane แตกดีคลิปเคลือบไว้ให้คุโร คุโรหนีไม่ได้แล้วคุโรตายครับผม โดนสกายลาร์กฆ่าไหมฮะไมโครโทครับตั้งหน้าตั้งตาดันเลนไปต่อเนื่องเรื่อยๆครับแล้วอีกสี่ร้อยจะขึ้นเป็น blink ฮะเอาไป blink เปิดด้วยทางด้านของดากอนเทล ดาวเดลสตันผมไอบลานเปิดเข้าไว้พ่นไฟยัดลงต่อ ดีคลิปเคลือบครับผม สตันอัดเข้าไปดาวเทลยัดลงต่ออีกทีเข้ามาดูดเลือดหรือเปล่าดีคลิปเนเธอร์บลาสวยแล้วดูดเลือดโอ้โหเวฟอัดแล้วย้ำต่อเจียนตายผมแล้วไข่ต่อหน้าอย่างงี้แบล็คโฮรวบมาสี่ครับผมเต็มข้อไหมผมแล้วไข่ระเบิดย้ำต่อละลายสีแน่นอนครับผมเทนิกมาเจอวอลโบคอมโบจากเอโบดไปฮะ โอ้สกายลาครับผม ฟินิกไข่ล่อซื้อดีๆครับคิวเป้ครับสกอร์เป็นแปดต่อสี่ฮะ วางนั่นเซนทรีแล้ววีโอเว็บขึงไว้ต่อฮะอิลูมิเนตเวฟใส่สกายลาร์เจอยิงกันเข้าไปครับผมและสปาร์ตันก็ไม่รอดฮะตายไปสองครับเอโหมด ไหลก็ไปแล้วเดลซันยันต่อแล้วก็เปิดมาผมมาแคลนตายหมดสปาร์ตันโกชิปมุดลงไปต่อที่ด้านไมโครโทร ไมโครโทรยิงไปเข้าไปที่ตัวของแอสเซติกครับผมแอสเซติกครับ ดึงลอกจูซ้ายขวา อินิกมาอีกยี่สิบวิแบล็คโฮได้ครับ ดีคลิปเคลือบไว้ผมดังก็เดลซันยันลงต่อทอเลนสะดุดไว้ใส่ด้านวีฮานเนเธอร์บลาดอัดเข้าไปสปาร์ตันน้ำได้แบ็กไปหนึ่งดีคลิปเคลือบไว้ต่อที่กังก้าครับผมแล้วถอยก็วีฮาไข่ระเบิดไปไปฟรีพยายามดึงโพซิชันครับสกายลาร์กยังแบล็คโฮไม่ได้ผมอีกห้าวิอีกห้าวิยืนเป็นกลุ่มอย่างนี้ต้องโดนแล้วหรือเปล่า ฝั่ง จี เอช ผม ไล่ล่าต่อมอร์ฟิงกะว่าจะล่อซื้อ ล่อซื้อแบ็คโฮไหมวีโอวิฟขึงไว้แบ็คโฮไม่ได้ครับผมจังหวะนี้ดาวก็เดือดสตันยันต่อที่ตัวของฝั่งวีโอวิฟครับดูดซึมเลือดไปผมเลือดมันต้องล้างด้วยเลือดหรือเปล่าและนี่ครับถอยออกครับผมสกายลาร์กบิงไปยาวผมปล่อยเพื่อนครับปล่อยเพื่อนไปแตกพ่ายผมคิวเป้แล้วโฟกัสตายฮะ ไมโครโทบิงนำหน้าไปเลยครับแอสซันติกครับผมวางทอเลนแล้วก็นี่ครับเอ็กซ์มาร์อัดเข้าไปสกอร์เป็นแปดต่อสิบครับเงินนำอยู่ หนึ่งเค ครับทีมนิกมากฮะ เอ็กซ์มาร์ลงไปใส่ครับผมทอเลนยัดลงต่อครับไมโครโทโดนเวฟผ่านมาดาวเทลสตันหยุดไว้ก่อนคี ไมโครโท ไมโครโทโดนบดเข้าย้ำๆอีกครั้งได้ปะหน้ามาฮะบดเข้าไป เอ็ม ซี เรียบร้อยอันดับดิไซด์จากโฟกัส โฟกัสกำลังจะได้อีทูเบตครับ ขาดอีกแค่เพียงหกร้อยผม แล้วเล่นกันมาต่อมิลาเคิล กังก้าอะไรก็มาแล้วนี้โอเกอร์อีกไนท์ผ่านเข้าไปฮะมีบิงหลบไปหนึ่งอีกคราได้ผ่านเหมือนกันดาวเดอร์ซันยันลงต่อที่ตัวของสปาร์ตัน โกชิปใส่เข้าไปเต็มข้อเอามิลาเคิลตายผมเจอมอฟฟิงช็อตกันเข้าไปฮะมอฟฟิงก๊อปปี้ทาด้านวีเวอร์ไปก่อนทีเดมินิกเพิร์กลงไปที่ตัวของไมโครโทไมโครโทเจอซันเรย์ปาดเข้าเต็มผมไมโครโทตายฮะคุโรกิปฏิคลาสไปแล้วคุโรกิโดนบททอเลนดิสเบิลไว้คุโรกิตาย ตายสามครับทีมนิกมาครับตอนนี้การเงินของด้านทีม A หมดเริ่มนำมาแล้วฮะ ซันเลปาดไว้แล้วทอเลนสะดุดไว้ต่ออีกทีโอไซเดนวีฮา โรยดันอัดเข้าไปอีกแล้วหรอผมวีฮาครับดูดเลือดโซ่ผมแล้วก็ถอยมาแต่สิทธิ์ฟาเซลเผาครับผมเลือดรีเจนไม่ขึ้นนะสกอร์เป็นสามต่อสิบครับเงินนำอยู่ สองเค ครับทีม A หมด โมเมนตัมกลับมาทางด้านทีม A หมดแบบเต็มสูบเลยฮะ ทาวเวอร์ด้านล่าง push ไปต่อครับมอร์ฟิง บิงเข้ามาลีเชฟผมมีคุโรกิซุปโป่งฮะ ดาวเดลซันยันไปคุโรกิไงตอนนี้ง้างซันใครผมทางด้านวีฮาใต้ผมเจอโฟกัสผมโฉบไปฮะ บี เค บี เปิดค้างไว้ครับผมแล้วก็วาร์ปกลับไปหนึ่งโกชิมุนมาไม่ทันนะคุโรกิถอยครับ คุโรกิโดนสับไปผมขึ้นข้อเรียบร้อยฮะแอสซันติก มอร์ฟิงกลับมาออนไลน์ทีเดียวรู้เรื่องนะเดลซันจะลงต่อที่กังก้าผม จับผมลงไว้ใส่ทางฝั่งมิลเคิลบีเคบีเปิดมายิงไข่หนักๆไปที่คิวเป้คิวเป้ผมโดนสตาร์ทหยุดมันแคนไว้แล้วก็เปิดซุปเปอร์โนวาไม่ทันผมทอเลนซอเปิดย้ำต่อทางด้านมิลเคิลทำแล้วไม่ทันแล้วผมเจอแบ็คโฮดูดรวบไปเต็มๆครับตายครับดากอนไนแล้วก็นั่นวีเวอร์ผมทางฝั่งทีมเอหมดเสียไปแค่เพียงฟินิกเท่านั้นครับ คุโรกิรอสตันเลยฮะ เก็บบาวตี้ลูนไป ดาวเดลสตันครับผมมันคานย้ำต่อละลายฝั่งกังก้ากังก้าตายผมเจอเสาชั้นรัวๆฮะและนี่คิวเป้จะรอดไหมคิวเป้ครับเปิดไข่มาช่วยกันตีไข่ผมมิลเคิลมิลเคิลทำแหลมมางัดไข่แตกไปผมถอยออกเจอได้มอฟฟิงมอฟฟิงโดนสตันนะผมยึดไปก่อนที ฝั่งด้านของฝั่งดาวก็ไหนผมถอยออกได้ไหมเจอยิงออกกลิมเมอร์เคลือบให้ผมโฟกัสตามต่อไม่ทันนะ ก็เป็น สิบแปดต่อ สิบสี่ ครับชูกุชิก็มาดูดซึมเลือดไปก็บีฮาอัดหนักไปที่ด้านของอินิกมาผมโปรยพิษจากด้านล่างไปครับผมสปาร์ตันกดระเบิดพิษมาใส่บีฮาตายครับ แอสซันติกเข้ามาผม อีลูมิเนตเวฟใส่แอสซันติกไปดาวเดลซันยันลงต่อฮะรีมานาให้ไมคอนผมจับหุบลงไว้สปาร์ตันโดยช็อตช็อตย้ำย้ำต่ออีกแล้วรอบผมไมคอนโทรผมโดนดิสเบิลไปแล้วนี้เอจิตหมดครับ ต้องถอยครับโฟกัส อีกไหนเควียงมาผมคุโรเกะสกายล้างนี่รอซ้อนแบบเต็มข้อผม บี เค บี Black Hole ยูเป้แอสซันติกครับผมแล้วก็สปาร์ตันแพ้กันยึดบน ดาวก็เทลยัดลงไปหมดแล้วก็ดูดเลือดมาต่อวิโอวิฟคืนกันไว้ครับอีกครั้งได้ปากมาเวฟฟอร์มจะมายิงช็อตการใส่มิลเคิลมิลเคิลถอยครับผม ยอมปล่อยให้เสียวิววิฟแล้วก็กลิปเปอร์เคลือบให้คุโรกิคุโรกิเจอโกชิปไปฮะระเบิดเข้ามาต่อวางทอร์เรนส์ต่อพลังแห่งคิสเมะครับแล้วก็เปิดมาซุปเปอร์โนวาระเบิดเข้าเต็มไปมิลเคิลยิงจอดจากด้านข้างผมแอสซันติกครับผมโดนฆ่าจากด้านวีฮาแล้วนี่ครับอีกครั้งได้ถอยไปก่อนสายฟ้าฟาดสแปนครับ วิ่งไล่กันผมโฟกัสแล้วก็มิลเคิลใครจะเป็นคนที่มีความเร็วที่รวดเร็วกว่าชูกุชิครับโฟกัส วาเฟงกับเป้ผมแล้วก็ซันเรย์ออกนอกแบบวาร์ปกับมันไปผมสปาร์ตันก็วาร์ปเหมือนกันฮะ อีลูมิเนตเวฟผมจังหวะที่ปรับเซนไปดาวก็เดินซัดไปผมกำลังปรับสเตจอยู่เรียบร้อยผมเด็กก็ฉีดมาพอดีครับ แตกพ่ายผมแน่นมอฟฟิงครับเอาครับทีมนิกมากะได้ผม จี เอส ครับเวฟเปิดนั่นเองครับด้วยด้านตัวของอิลูมิเนต กดทางด้านโนของฝั่งนี่ครับสไปเดอร์เลครับ ซันเลป่าไปดาวก็เดินซันยันลงต่อวิววิบขึงไว้ต่อยแล้วรอบผมโกชิปผ่านก็ไปเต็มวีฮาแตกพ่ายไปก่อนครับ ยิงทางด้านสปาร์ตันร่วงไปหรือเปล่าเดมิเพิร์กลงไปที่นี่ไหมซันยันลงต่อที่กังก้าวิววิบขึงรัวๆกังก้ายังถึงคนอยู่แล้วเปิด บี เค บี ครับผม วิววิบหมดไปแล้วครับ แบล็คโฮจับรวบมาจับมิลเคิลคนเดียวออินทอร์เลนสะดุดไว้แล้วมิลเคิลตายจะเจอกอชิปผมโอ้โหทอร์เลนสตอมมาผมกระจุยกระจายผมพลังน้ำยิงเสาด้านปักหน้าไปก่อนครับมิลเคิลไม่มีบายครับโรชานเกิดมาพอดีด้วยครับผมจังหวะนี้ อีลิมิเนตเวฟไปฮะสกายลาร์กบอกแบ็คโฮเพื่อวีเวอร์คนเดียว ดาวก็เนลซันตัดเข้าไว้ฮะเด็กก็ฉีดย้ำต่อเวฟฟอร์มผ่านเข้ามาผมมอฟฟิง ได้ซันเรฮิวให้ครับผมจูเข้าจูออกครับคุโรกี้เผยตัวมา แล้วเคลือบอีกคลิกไว้ยิงช็อตกันใส่คุโรกี้เลยครับผม แรงยิ่งกว่าเดิม จี เอช ครับผมเหมือนจะซื้อเฮกได้ผมส่วนนั้นฟินิกครับขึ้นมาเป็นอากานิมดาวก็เดินซันยัดลงต่อวิววิบขึงไว้อีกแล้วรอบครับผม ฝั่งด้านนี้เด็กก็ฉีดไปเข้าไปสกายลักตายสกายลักซื้อเกิดเลยครับทอเลนสตอมมาผมระเบิดระเบิดไปบีเคบีเปิดไว้ก่อนครับมีแล้วก็ฟินิกไข่เปิดมาผมสกายลักอยู่ไกลมากผมเพิ่งว้ามีลงมายิงไข่ช่วยกันแล้วไข่แตกหรือไข่ระเบิดไข่ระเบิดครับผมรอบนี้ฮะสวยจัดครับผม แล้วจะแบ็คโฮผมสกายลักกระเสือกกระสนก็จะไปแบ็คโฮหรือเปล่ามีแล้วก็ถอยไปด้วยครับดาวกระเดือยัดลงต่อก็ไมค์คอนโทรล ไมค์คอนโทรลผมโดนเอ็กซ์มาหนึ่งไปไมค์คอนโทรลไปรอดผม เรียบร้อยไปฮะ double kill ของนั่นสกายลัก ดาวก็เดียวสันยันลงต่อวิวขึงไว้เอาดึงกลางอากาศใส่หน้าโดของฝั่งฟินิกเฮกไปเอาคนละตัวเปล่ากัดฟันผมใส่หนักจัดเต็มแบล็คโฮรวบดึงไปด้านมีละเข้ามีละเข้าแบ็คกิ้งบาร์แล้วก็ทำแลบย้อนกลับได้รีเฟชเชอร์ต่อสกายลาร์กสกายลาร์กหายผมก็ชิปเรือสามลำใส่เข้าไปฮะ อินิกมานี่รีเฟชเชอร์จะโหลดมาแล้วฮะอีกหกสิบวิครับอีกนาทีเดียวดาวก็นายจะแปลงร่างได้ต่ออีกห้าวิ รอบนี้ไม่มีวีโอวิครับถ้าบวกกันครับฟินิกไม่มีซูเปอร์นว่าเฮกเปิดไปแบ็คโฮใส่เต็มที่ได้มิลเลอร์มิลเลอร์เจอชุดใหญ่ตายผมแหลมๆไปครับเจอแบล็คโฮแน่นอน แต่ว่าซื้อเกิดและทำแลบกลับมาได้หรือเปล่า แต่ได้มิลเลอร์ผมรอเวลาอยู่ไหมแต่คุโรกิก็น่าจะไปอีกศพนึงครับผม อัพมาเป็นทอร์เรนต์แบบกว้างนะครับผมเดก็จะฉีดเข้าไปฟินิกไม่ตายผมฟินิกกำลังจะแบ็คโฮได้อีกทีเดียวเดนเดบลันระเบิดไปฟินิกไม่รอดผมมิลเลอร์ซื้อเกิดมาโถมครับผมงานโถมวันนี้อินิกมาได้แบ็คไปดาวเดอะซันยันต่อที่กังก้ากังก้าตายผม อิลิมิเนตเวฟผมเช็คๆไปว่ามีวอร์ดหรือเปล่าฮะ จี เอช ค่อยๆไขค่อยๆเคลียร์ครับผม มีเคลือบ tower อยู่ฮะทางฝั่ง A หมดยิง shotgun ใส่เข้าไป ตัวนั้นเป็นตัวปลอมหรือเปล่าไม่แน่ใจแล้วยิงยัดลงไป critical ใส่หนักจัดเต็มหมดสปาร์ตันตายสปาร์ตันมีเกิดฮะ ซื้อเกิดมาฟินิก ฟินิกมีได้ซุปเปอร์โนวาฮะ มีราเคิลยิง tower ไปมี repair kit อยู่ tower มันตียากซะเหลือเกิน มิราเคิลนี่ on ไฟผมไฟลุกฮะตกหน้าจอ portrait ของมิราเคิลครับไม่รู้จะลุกไปไหนแล้วอยู่ที่ว่าหัวไฟลุกหรือเปล่าผม โดนเดมิกเพิร์กลงไปก็ไมค์คอนโทรล ดึงรัวๆดึงยาวๆเวฟฟอร์มเข้ามาต่อมีวอวิฟขึงไว้ไมค์คอนโทรลร่วมไปก่อนครับผมดึงต่อทางด้านมอฟฟิงกัดฟันยิงยับเลยครับผมมอฟฟิงยิงรัวจัดเวฟใส่เลยคุโรกี้คุโรกี้ตายครับผมไปอีกศพหนึ่งฮะ double kill นั่นโฟกัสครับ
You set sail and failed.
ยัง defense สี่บ้านได้อยู่ครับผมแล้วก็ดีแพ้ต่อไปฮะ เจาะไม่ได้ตอนนี้มิราเคิลถอยกลับมาผมคนไฟลุก ลงไปฮะเดวิดเคิร์กลงย้ำต่อที่วีฮา วีฮาเดกอนจะฉีดไว้ครับ พิษใส่รัวๆครับผมกดระเบิดพิษมาพร้อมเดวิดเพิร์กตายฮะ ด้านบน tower tier สองแตกครับผมเคลียร์ทิ้งไปดาวเดือดสันยันลงต่อตีใส่เต็มแล้วแบ็คโคจับรวบมาใส่ได้มิราเคิลเต็มๆครับผม ยังไงต่อยังไงต่อดีทันหรือเปล่าทันหรือเปล่าทำแบบย้อนด้วยทันแบล็คโคอีกรอบผมกลัวไม่ตายนี่แบล็คโคจับแล้วมีแบล็คโคอยู่สามอะเอายังไงผมมี Refresher Shard ด้วยฮะ ทอเลนสะดุดไว้ผมคุโรกี้แตกพ่ายผมเรียบร้อยผมเกินใจจะอดทน ไม่มี buyback ครับทางด้านตัวของตัวทำ damage ครับวีเวอร์ฮะ ไฮโดมปั๊มไฟกิลดอสกิลดอสสองดอกจะแตกครับผมแล้วก็ใส่หนักไปครับผมทางฝั่งนี้โดนเฮกเติมเลือดให้ไม่ไหวครับผม เรือสามลำเข้ามา เปิดทางด้านวิวโอวิฟขึงไว้ตีวิวโอวิฟทิ้งไปก่อนนะ ดาวก็เดินซัดยัดต่อผมเปิด บี เค บี มาจับผมช่วยมาสปาร์ตันครับ กินชีสไปแล้วถอยครับผมแบล็คโฮจับรวบมาเต็มจังหวะนี้ครับเติมเลือดให้ด้านไวคอนโทรลไปคอนโทรลไม่ไหวแล้วผมแตกพ่ายได้แบ็คไปฮะทอเลนสตอมระเบิดมาผมพลังแห่ง วังน้ำคิกสมัยครับผมปฏิแคลสไปคูณสี่พลังของคุโรกิก็งัดถึงด้านแอสซาติกไว้ลงครับท็อกโก้อาร์มเลตถอยออกไปเฮกเปิดมาที่มอฟฟิง มอฟฟิงกันต่อทางด้านของฝั่งวีฮาครับผมถอยออกไปด้านฝั่งวีฮาน่าจะถอยได้ไหมเปิดวิวโอวิมาต่อที่ จี เอช จี เอช ออยินแล้วผมรีเฟชเชอร์มีเฮกอะไรเต็มไปหมดครับ จี เอช วิวโอวิขึงไว้ต่อเดก็ฉีดไปใส่มอฟฟิงมอฟฟิงแตกพ่ายครับ โอ้โหไนเซอร์ไนเซอร์สกายลาร์กวาร์ปกลับไปผมทางด้าน จี เอส ตามต่อไปที่ไหลผลักตามครับ มีด้านตัวของเฮกอยู่เฮกไกลจัดครับผมเดก็ฉีดเข้าไปเรียบร้อยผม จี เอส ครับผมไปที่ไหลอิลูมิเนตครับคลิปละลายเพื่อนนี่ไม่ได้ฟาร์มแล้ว คุโรกี้เซตี้เอาบอลนี้ไปเฮกเปิดมาดาวก็เดินยัดลงต่อวิววิฟใส่เต็มครับผมจับผมเลยฟินิกจะอีกสามวิจะไข่ได้จะไข่ได้จะไข่ช่วยเพื่อนได้ไม่ได้ผมแตกครับอีนิกบ้าครับยังไงต่อใครจะอยู่ใครจะไป บี เค บี เปิดทันหรือเปล่ามอฟฟี่ครับผมมียับต่อผมทำแบบย้อนกลับไปครับมีแล้วเข้าขึงโพซิชันไว้ต่ออีกทีครับ วิวโอพิฟครับผมมีคูลดาวครับ เอาละครับมอฟฟิงต้องถอยครับผมสั่นกลัวฮะตอนนี้ ด้านตัวของสกายลาร์นี่ซื้อเกิดมาต้องเดินไกลครับไม่มีจุดวาร์ปอินเหมือน เดินได้ด้านบนนะฮะ ยังไงกันต่อครับผมโถมเข้ามาเฮกเปิดไปใส่ดาวก็ไหนครับ ฟินิกซันเปิดเข้าใส่แล้วผมฟินิกซันครับแอบเนียนๆยิงใส่ฟิวโอวิปาแบ็คโฮอ้าว พื้นล้วนๆผมไม่มีอะไรผสมครับดาวก็ไหนก็ตายดาวก็ไหนซื้อเกิดมาครับผมทอเลสตอมเด้งเลยรัวคุโรกี้คุโรกี้แตกพ่ายผมไม่มีบายครับไม่มีตังไปออินซื้อเฮกฮะ เวฟใส่รัวๆวิวโอวิปาผมจะเอาโรชานอยินหรือเปล่ายังไงดีใครจะสติหลุดและ บี เค บี เปิดแล้วผมโฟกัสยิงทางด้าน เอฟ ซี ไม่ค่อยจะเข้าไหลเปิดซูเปอร์โนวามารอบไปก่อนครับผมพยายามไต่ขอบซูเปอร์โนวาสตันยันลงไปที่กังก้าวิววิวขึงไว้รัวๆมอฟฟี่กันต่อใครจะรูดเอนจินสงครามการรูดเอนจินรูดเอนจินไปกันเยอะไม่ดีไปเยอะไม่ดีไมโครโนรีเฟซไปรีเฟซไปแล้วไมโครจับรวบเตะบอลใส่นั่นปักหน้าปักหน้ามีบายแบ็กหรอปักหน้ามีบายแบ็กอยู่ครับผมรีเฟชเชอร์ต่อสกายลักไล่ดูดเลยฮะ ไล่ดูดฉบกระชากหัวครับผมทอเลสตอมขึงไว้ก่อนครับไม่เข้าคุโรกี้เข้ามาสตันผมไม่มัลติแคสเฮกเปิดไปไม่มัลติแคสครับผม เมาหมัดอย่างเดียวครับถอยกลับมากันบ้านผมบ้านจะแตกเอาครับผมต้องการก่อนฮะบวกกันนานเกิน เป็นโอกาสเอโหมดครับผมไล่จับคนช้าหนึ่งได้คุโรกี้ไม่มีบายแบ็คขาดกันอยู่หกสิบคุโรกี้กำหมัดโอ้สตันไปมัลติแคสคูณสามเตะก็ฉีดไปไม่ตายผมยิงช็อตกันต่อคุโรกี้ร่วงไปฮะ มิราเคิลจะเจาะมิราเคิลเจอแบ็คโฮมิราเคิลเจอแบ็คโฮหรือเปล่าแบ็คโฮ รวมต่อพีโอพีขึงใกล้ไปมิราเคิลตายผมไม่มี buyback ขาดกันอยู่พันหนึ่งครับและฉีดมาต่อเดกอนอัดเข้าไปทางด้านตัวของฝั่งนี้ครับโกชิปเรือสามลำ เอโมถอยไปก่อนนะและนี่เอ็กซ์วันสปอตปักหน้าไม่มีบายครับผมปักหน้าไม่มีบายปักหน้าตายอีกศพหนึ่งครับผมสตีหลุดยังไงดีโฟกัสยิงยาวผมมอฟฟิงยิงรัวจัด มอฟฟิงยิงรัวจัดผมไหลต่อครับผมทางด้านนี้ครับดาบทองดาบก็ไหนดาบทองดาบก็ไหนบิงไปก่อนดีวายเรเปียไล่มาเมลฟริกสตันเมลฟริกสตันกระตุกรัวๆเมลฟริกสตันกระตุกรัวๆกระตุกแบบไม่หยุดหย่อน และหลุดฟินวอล์กออกไปบิงได้ไปไม่ได้ผมโดนสตันอีกรอบผมไปกระโดดดาบทองตกดาบทองตกเรียบร้อยผมเป็นของมอฟฟิงแน่นอนครับดาบทองครับ บุตรแห่งโพไซดอนไม่มีเครื่องบ้านผมแล้วออินแป๊บเดียวก็แตกแล้วเนี่ย ออินแป๊บเดียวแตกครับผม ทางฝั่งทีมเอหมดเล่นละเอียดครับผมเจ้าเมกาครีแบบสั่นกลัว นี่คือออินแล้วแตกพ่ายแล้วนะเนี่ย ล้อมกรอบมาผม ยังไงชุดใหญ่ผมมีเคมีกัดฟันและแบ็คโฮจับรวบมาทางด้านมิราเคิลตายครับผมเจอแบ็คโฮเพื่อเธอคนเดียวฮะ จบเลยหรือเปล่าผมทอเลสตอร์ผม combo นี่อลังการใหญ่ยักษ์จริง save เลยครับผมตะโกน ประกาศกล้องเอโบชนะไปผมในเกมแรกครับหกสิบสี่นาที ในเวลาตีห้าครึ่งของประเทศไทย โอ้โหเอโหมดครับ เหมือนว่าจะ มีอะไรที่ คอกันผิดพลาดแต่ก็ยังปิดได้ผมเป็นความโชคดีที่ฝั่งตรงข้ามนี่ตายกันเยอะนะไม่มี buyback ครับผม เกมระเบิดเลย offline mode นะเอกสิบโหมดนี่ชนะไป สี่สิบเก้าต่อสามสิบครับผมมันจริงๆนะชั่วโมงหนึ่งครับผม ดูทั้งเกมผม แล้วของดีจัดครับได้ Spell Prism มาครับผม บวกกับ talent สิบสอง cooldown นี่โห โอ ซี ครับผม cooldown Black Hole ยังกับ ulti แบบบ้านๆนะฮะ ดูดเพื่อเธอคนเดียวผมวีเวอร์ตัวทำ damage หนึ่งเดียวฮะ